إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องที่รักก่อนแล้วครับช่วงที่สองนะขอรับกับยาตีมรับอรุณครับมีพี่น้องหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับวันนี้นะครับคุณวันนี้ฤทธิเดชบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ครับผม ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อ่า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับคุณพี่สุมนทานะครับบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่าน
อ่า วะอะลัยกุมุสสลามครับผม
แล้วก็
หาดใหญ่ชัดเจน
จากจากหาดใหญ่นะครับส่วน
ครับผม
คุณพี่วันนี้ก็สังฆติสุข
โอ้ตอนนี้ปิดเทอมนะอยู่กับหลานนะครับความดูแลเลย
นะน้องจอก ครับ แล้วก็มีคุณอรจินนะครับมีธนานันท์นะครับยกนิ้วโป้งมาแล้วก็บอกอัลฮัมดุลิลลาห์
ครับ อัลฮัมดุลิล อัลฮัมดุลิลลาห์ครับคุณพี่อะไรจริงครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์จ้า
อ่ะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ร่วมสนับสนุนยาตีมทีวีกับเบอร์บัญชีที่ขึ้นที่หน้าจอนะจ๊ะ
โอ้ครับ เบอร์บัญชีใช่ครับ
โอนแล้วก็โทรได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ทั้งศูนย์สองทั้งเบอร์มือถือแล้วก็พี่น้องซื้อสินค้า
ครับผม ครับอันนี้เป็น ครับผม
ผ่านยาตีมทีวีทุกการซื้อคือการให้แล้วก็ร่วมเป็นสมาชิกเท่าไหร่ครับอาจารย์
ครับผม ครับผม หนึ่งปีหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ทำได้รายบุคคลเลยเนาะ
ครับผม
ในบ้านเราสมมติเรามีย่อมีมะนะครับอ่าอันนี้ถือว่าถือว่าสนับสนุนช่วยเหลือกัน
ครับผมอ่าบอกกล่าวกันคุยกัน ครับก็วันละเป็นถึงห้าบาทละ
จ้ะ
สามบาทห้าสิบ
จ้ะ
ก็หนึ่งปีหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับแล้วก็ได้บัตรอ่าเป็นบัตร
อ่านะ
สมนาคุณนะ
ครับผมนะฮะ
เอาไปส่วนลดตามห้างร้านต่างๆที่เข้าร่วม
ใช่ครับพี่น้องก็ ครับก็อยากจะบอกต่อเรื่องของสมาชิกนะครับกระจายสมาชิกให้ให้พี่น้องได้ทราบแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนกันครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับผมครับอาจารย์ครับ
นะครับผม จ้ะ ครับ อบูซุฟยานมาถึงเมืองมะดีนะห์
อบูซุฟยานครับเอ๊ะเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
คนก็ไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่นะ
ก็แหมก็ทำ <laughs> ทำไปเยอะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้น
อืม คือ
ไล่ทุบไล่ตีนะไม่ใช่
ไม่ไม่ก็หนึ่งก็คือท่านอบูซุฟยานนบีบอกตอนนั้นก่อนจะรับอิสลามนบีว่า เขามีเกียรตินะต้องให้เกียรติเขา
อืม
ต้องให้เนี่ยคือคือคือว่าท่านนบีให้เกียรตินะ
เป็นศัตรูก็จริงแต่ในในบรรดาศัตรูเนี่ยคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีเกียรติ
อืม ใช่ครับเป็นบอกต้องให้ให้เกียรติเขาด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ใช่ครับใช่
ก็เคยไปพูดกับ
อืม
กษัตริย์ใช่ไหมทางอะไรฮิราริอุส
ครับผม อ่าใช่ใช่ฮะ
อ่าคนนี้แหละ
ครับครับครับ
เข้าเฝ้า
คำเดินอะไรครับผม
ก็ถาม ก็ถามถึงนบีซึ่งก็ก็ไปถูกกับนบีอ่ะแต่ตอบความจริงหมดเลย
ครับ ซะฮาดะตุลอูดูนครับคำรับรองของศัตรู
เออ ศัตรู
<laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้ไม่ได้อิสลาม
เออ
และท่านนะตอนนั้นก็นึกเลยท่านก็เคยเล่าเรื่องให้นบีฟังว่า ฉันน่ะถ้าฉันจะโกหกอ่ะ ได้ง่ายเพราะฉันก็เป็นนักพูดนักนั่นอยู่แล้ว
ง่าย อืม
แต่ฉันไม่กล้าโกหกหรอกอะไรก็ได้ที่จะพูดถึงมุฮัมมัดแต่สิ่งหนึ่งฉันไม่กล้าที่จะโกหกว่าเขาไม่ใช่นบี
อืม
แต่หลังก็ท่านก็มาสารภาพดีว่านบีฉันไม่โกหกเลยนะฉันก็บอกกษัตริย์แล้ว
อืม
ครับผม
ปรากฏว่าเข้ามาในเมืองมะดีนะห์
ครับ
ก็มาในคนเจรจาเนาะ
ครับผม
ก็ไม่ได้มีการอะไรเงี้ยก็เข้ามาแล้วก็แน่นอนไม่ได้มาทำร้ายใครอยู่แล้ว
ครับผม
แต่สิ่งแรกที่ท่านไปก็คือท่านเข้าไปหาลูกสาวท่าน
โอ้โหชื่ออะไรนะครับอาจารย์ขอโทษ
ชื่อว่าท่านหญิงอุมมูฮาบีบะห์
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับผม
บินตี้อบีซุฟยาน
อัลลอฮฺอักบัร
นะเป็นลูกสาวเลยครับ
เป็นลูกสาว
เป็นลูกสาวซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยลูกสาวของตนก็คือเป็นภรรยาของท่านนบีไปแล้ว
ตกลงท่านเป็นคุณพ่อตาของท่านนบีด้วย
พ่อตาท่านนบี
อัลลอฮฺอักบัร
ลูกสาวมาแต่งงานกับท่านนบี
ครับท่านหญิงอุมุมุมินีนะท่านหญิงฮาบิบะห์นะครับ
ใช่นะอุมมูฮาบีบะห์
ครับผม
นะครับพ่อตานบีเนี่ยสถานะนะพ่อตาเนี่ยแต่ก็จะไม่เรียกพ่อตาก็เรียกรอซูลุลลอฮ์หมดแหละ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าถามว่าตามถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็จะนับว่าเป็นเป็นพ่อตาเพราะลูกสาวมันแต่งเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็มีทั้งอบูบักร
ครับอบูบักรใช่ท่าน
เออแล้วก็ท่านอุมัรด้วย
อุมัรด้วยนะครับ
อืมแล้วก็ท่านอบูซุฟยานเนี่ย
เนี่ยครับ
อืม
<laughs> อุมัรก็ท่านหญิงฮับซอนะครับผม
อ่าใช่
ลูกสาวของท่านอุมัรครับผม
ก็พอเข้าไปในบ้านอาจารย์
ครับผม
ก็ไปนั่งคือพ่อกับลูกเข้าบ้านกันได้อยู่แล้ว
ก็คือใช่ใช่มันเป็นความสนิทกับเป็นพ่อลูกคือไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ไม่ได้คิดจะแล้วอ่ะก็เข้ามาแต่ตอนนั้นท่านอบูซุฟยานก็ยังไม่ได้มุสลิมนะ
ครับผม อย่างนี้เป็นมุสลิมได้ยังไม่รับยังไม่รับอิสลามนะครับ
อ่า ก็เห็นมันมีพรมรองนั่งอะฮะ
อ๋อครับ
พรมรองนั่งพี่น้องนึกออกเนาะถ้าเป็นแบบพรมไว้นั่งอะรองนั่ง
อ่าเหมือน เป็นเหมือนกับเรานั่งดูทีวีมันจะมีอ่ะผ้าผมหรือไม่ผ้าอะไรใช่ไหมอ่าประมาณนั้นแหละ
ผ้าอ่าเบาะเบาะรองนั่งเออเบาะรองนั่ง
บอกอ่าบอกลองนั่ง ประมาณนั้นอ่ะ
เออก็ไปนั่ง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นเบาะรองนั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอะลัยฮิวะซัลลัม
เมื่ออุมมูฮาบีบะเห็นเช่นนั้นเธอก็ดึงออกเลย พอนบีซุฟยานอบูซุฟยานจะนั่งปุ๊บพอเห็นจะทับปุ๊บดึงออก
อืม ไม่ได้ไม่ได้พ่อแม่ถ้าจะนั่งอนุญาตให้นั่งแต่ว่าไม่ให้นั่งบนบนพรมนี้ไม่เอาไม่เอา
พรมอ่าพรมนี้ไม่ได้
ครับผม
เอออบูซุฟยานก็ตกใจก็ถามว่าโอ้ลูกสาวของพ่อ
อืม เป็นอะไรไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ลูกรักพ่อมากกว่าพรมนั้นกันนั้นหรือ
อืม
นะ
ครับผม
อ่าหรือรักมันมากกว่าพ่อ
อืมครับผม
อ่า รักพ่อมากกว่าพรมนั้นหรือรักมัน
ครับ
มากกว่าพ่อหมายถึงว่ารักมันตัวนี้หมายถึงรักพรหมนะ
ครับ อืมครับ
รักพรหมมากกว่าพ่ออีกเหรอ
ยังไม่ทันนึกถึงเรื่องดนตรีเรื่องอะไรใช่ไหม
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนบี
ครับผม
พูดแค่ว่าพรหมเนี่ย
อืม
รักพรหมมันมากกว่า
แต่ว่าถึงฮาบิบาเนี่ย
พ่ออีกเหรอ
ครับเคยเคยดูแลปฏิบัติคุณพ่ออย่างดีอยู่แล้วแหละใช่ไหม
อ๋อแน่นอน
ครับผมแต่ตอนนี้มันเกิดอะไรแปลกๆอย่างนี้ใช่ไหม
นะ เธอตอบว่าลูกรักพรมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พรมที่ที่ท่าน อุมมุฮะบีบะห์รักเนี่ยเป็นพรมที่ท่านนบีนั่ง
อัลลอฮฺอักบัร
ถ้าเป็นพรมทั่วไปก็ไม่มีปัญหาดิ
อืมครับ
แต่นี่เป็นพรมที่ท่านนบีนั่งขนาดพรมของท่านนบีเนี่ยฉันยังรักมากกว่าพ่ออีกโอ้โห
คือทึ่งในความศรัทธาของลูกสาวนะที่มีต่ออัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์นะครับ
เออ แล้วจะบอกต่อว่าทำไมล่ะ
อืม อืม
จริงๆสาเหตุไม่ใช่โกรธแค้นคุณพ่อคุณพ่ออะไร
รักอ่ะ
รักพ่อนี่แหละแต่เหตุที่ต้องบอกว่าพรหมของท่านนบีเนี่ยยังรักมากกว่าเพราะคุณพ่อเนี่ย
ครับผม
เป็นผู้ที่ตั้งภาคี
อืมครับผม
อ่าเป็นคนที่ตั้งภาคีซึ่งตั้งภาคีเนี่ยนก็เป็นศัตรูกับพระเจ้าอ่ะ
ครับผม
นะ
<chuckles> ครับ
นะแล้วอบูซุฟยานก็บอกว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์หลังจากที่ลูกจากไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ลูกมีนิสัยที่แย่มากเลยนะ
อืม <chuckles>
แสดงว่าเป็นการรับรองจากพ่อว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเคยดีมาก
เป็นคนดีมากดูแลคุณพงคุณพ่อหล่อเป็นลูกที่กตัญญู
เป็นลูกสาวที่ นะ ครับ
พอวันเนี้ย จากพ่อไปไปอยู่ในการดูแลของท่านนบีเป็นภรรยานบีเนี่ย
เปลี่ยนไปเลย
แค่ผมจะพ่อจะนั่งเนี่ย ยังดึงออกเนี่ยลูกแย่มากเลยนะ
อืมเดี๋ยววันนี้อุปนิสัยเปลี่ยนไป
อุปนิสัยเปลี่ยนไป
ครับผม
ซึ่งซึ่งไม่ได้ไปไปดูเรื่องอื่นนะ
ครับผม
ดูแค่ตรงเนี้ยแล้วก็บอกเลยว่าแหมมันมันเปลี่ยนไป
อืม อืมก็รู้สึกว่ารู้สึกทึ่งรู้สึกน้อยใจเลยนะ <chuckles> โอ้โห
อืม อืมก็ก็ต้องมีแหละนะ <laughs> คุณพ่อนะ
อ๋อเหรอนะใช่ไหม
เหนื่อยๆเนอะ กะว่าเข้ามาบ้านลูกสาวก็อาจจะได้พักหน่อยอะไรหน่อย
<chuckles> อืมน้ำแก้วแดงอะไรเงี้ยครับผม
นะแต่ก็ไม่ได้ขับไล่อะไรนะ
ครับเพื่ออนุญาตให้อยู่ได้
แต่ว่า อยู่ได้นั่งคุยได้ไม่มีปัญหาแต่ว่า
ครับ เว้น
ขออนุญาตพรมที่นบีนั่งเนี่ย
ครับผม
สงวนไว้ให้กับท่านนบีเท่านั้น
ครับ <chuckles>
หลังจากนั้นอบูซุฟยานก็ออกไป
ครับผม
พบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอืม
แล้วก็พูดคุยกับท่านนบีแต่ท่านเนี่ยไม่ตอบกลับใดๆ
อืม ครับผม
นบีไม่พูดไม่พูดไม่อะไร
งอนละก็อย่างที่นำเรียนงอนละ
หลังจากนั้นเขาก็จึงไปหาอบูบักร
<chuckles> ครับผม ครับผม
อ่าแล้วก็พูดคุยเรื่องที่คุยกับนบีนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่อบูบักรก็กล่าวว่าฉันทำอะไรไม่ได้หรอก
อืมครับ <chuckles>
อืม
ครับผม
หลังจากนั้นไปหาต่อหาท่านอุมัรอีก
ท่านอุมัรอีกครับผม
อ่า
ครับ
แล้วก็พูดคุย กับอุมัรแต่อุมัรก็ตอบว่าฉันจะช่วยพวกเจ้าให้รอดพ้นจากรอซูลอ่าฉันจะช่วยพวกเจ้าให้รอดพ้นจากรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันนั้นหรือขอสาบานต่ออัลลอฮ์หากฉันไม่มีสิ่งใดนอกจากฝุ่นในอากาศ
อืม
ฉันก็จะใช้มันสู้กับพวกเจ้าอย่างแน่นอน
โอ้นี่คือคำ <laughs> ถ้าดูคำของท่านอุมัรเนี่ยนะท่านท่านอบูบักรนี่ยังเคลียร์ประมาณว่า
อืม ก็ไม่พูดอะไร
ไม่พูดอะไรมาก
ก็บอกว่าอืมไม่ทำอะไรไม่ได้ตามนั้นแหละ
<laughs> เออความฉันทำเออฉันฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
อ่าแต่อันนี้อันนี้นี่
แต่ท่านอุมัรนี่เอาเลย
เอาด้วย <laughs> บอกว่า อ๋อจะจะเรื่องสู้เลยนะ คือต่อให้ไม่มีอะไรนะ
อืม
ใช้ฝุ่นสู้ก็จะสู้โอ้โห
อืมนี่คือการประกาศยืนยันของท่านอุมัรเลยนะครับ
ดาบไม่มีสักเล่มก็จะสู้
ครับ <laughs> ท่านอุมัรเนี่ยคำก็คมมากนะ
คมนะเนี่ยหากฉันไม่มีสิ่งใดนอกจากฝุ่นในอากาศฉันก็จะสู้
คำคม อืม
กับเจ้าแปลว่าตัวเปล่านะอาจารย์ใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับผมใช่
ไอ้คำว่าฝุ่นมันก็จะเอาไปฝุ่นไปสู้ไงล่ะ
ใช่ฮะ
ก็คือต่อให้ตัวเปล่าไม่มีอาวุธก็จะสู้
ไม่มีอาวุธแต่หัวใจที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ต่อท่านรอซูลเนี่ยนะครับผม
หลังจากนั้นก็ไปหาอาลีอีก โอ้ไปครบ
นี่ไปกับก็คิดว่าจะเข้าเนี่ยเข้าพบเหล่านี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเป็นอะไรที่จะช่วยได้นะ
เออ ก็ไปหา
ครับผม
ไปหาท่านอาลีบินอบีตอเลบในขณะนั้นเนี่ยท่านอาลีก็อยู่กับ
อืม อืมลูกชายอ่าครับอ่าท่านหญิงฟาติมาครับภรรยานะครับ
ลูกสาวของท่านนบีก็คือท่านหญิงฟาติมา โดยมีฮัสซันลูกชายตัวน้อยเนี่ยคลานมาระหว่างทั้งสอง
ครับผม อืม
ฮัสซันเป็นเด็กอยู่
ครับยังเป็นเด็กอยู่
เป็นเด็กอยู่ก็คลานมา
ครับผม ครับผม
แล้วก็อยู่ระหว่างสองคนเด็กนะ
ครับ
เออคือบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรบ้านเล็กๆนะเป็นห้อง
ใช่ใช่ ครับครับใช่ฮะอยู่ใกล้ๆมัสยิดใช่ฮะ
เออเราจะเด็กไปไว้ไหนอ่ะ แล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อัลลอฮ์นบีจะยืนทรงตัวยืนยังไม่ยัง
อืม
ยังลำบากเลยใช่ไหมบ้านครับผม
ใช่ ก็ คานมาฮัสซันก็
ครับ
คานมา
อืม
อยู่ระหว่างทั้งสองอบูซุฟยานกล่าวว่าอาลีเอ๋ย ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากที่สุดแล้วสำหรับฉัน
<laughs> ครับ
ฉันมาที่นี่เพื่อสิ่งหนึ่ง
ครับผม
ดังนั้นฉันจะไม่ยอมกลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอน
อืมครับ
ได้โปรดไปพูดคุยกับมูฮัมหมัดให้ฉันหน่อยเถิด
ขอร้องเถอะ
ขอเถอะ
ครับผม
นะเพราะว่าท่านก็ใกล้ชิดกับนบีนะเพราะว่าอะไรนะหนึ่งก็เป็น
ครับลูกเขย
ลูกเขยนบีแต่งงานกับลูกสาว
ครับเป็น เป็นพ่อของหลานรักของท่านนบี
นะเป็นมีหลานอีกโอ้โห
ครับผมอืม
อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปถึงสองคนแล้ว อ่าคือเขาเข้าหาเนี่ยมันมีคนที่เชื่อมสัมพันธ์หมดนะ
ครับคือหวังผลแหละ
ใช่คือคือลูกสาวก็จะเชื่อมได้แต่ลูกสาวก็ตามนั้นแหละ
อืม ใช่
เออ
ครับผม
หรือไปหา
อืม
อบูบักรก็มีสถานะที่
ครับ อืมเป็นเพื่อนด้วยเป็นพ่อตารับอิสลามสนิทใกล้ชิดกับท่านนบี
อ่าเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ ปอตาท่านนบีอีก ท่านอุมัรด้วยท่านอุมัรนี่ปฏิเสธแบบ <laughs> จะสู้ด้วย เออมาปัญหาท่านอาลีก็รู้สึกว่าเออท่านอาลีเองก็น่าจะเจรจาได้
อืม ครับ
อาลีจึงกล่าวว่าขอให้เจ้าจงพินาศ
แบบไว้ฮักเลยนะ ไว้ฮักของฝั่งไอ้พินาศเลยนะ
โอ้อบู ซุฟยานเพราะสิ่งใดที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินใจแล้วพวกเราไม่สามารถจะเจรจาต่อรองกับท่านในเรื่องนั้นได้อีก
ครับ อืมชัดเจน
เมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ย เขาจึงหันไปหาฟาติมา
อ่าครับถึงฟาติมาละ
อ่าแล้วก็กล่าวแก่เธอว่าเธอจะยอมให้ลูกชายของเธอเนี่ย ช่วยให้ฉันได้รับการคุ้มครองหรือไม่
อืม
พึ่งเด็กแล้ว
อืมก็ก็หมดมันไม่มีทางแล้วอ่ะใช่ไหมอาศัยเด็ก
อาศัยเด็กแล้วเนี่ยเด็กที่คลานมาเนี่ย
อืม
เธอจะยอมให้ลูกชายของเธอช่วยให้ฉันได้รับความคุ้มครองหรือไม่
โอ้โห คือมองไปทางไหนไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีถนไม่มีประตูละ
อ่า เพราะหากสำเร็จเขาก็จะกลายเป็นผู้นำของชาวอาหรับจนถึงวันสิ้นโลก
อืม โอ้โหดูสิ
ฟาติมาตอบว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ลูกชายของฉันจะให้ความคุ้มครองได้อย่างไรกัน ยิ่งกว่านั้นไม่มีใครกล้าให้ความคุ้มครอง แก่คนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจัดการอย่างแน่นอน อัลลอฮ์เด็กขึ้นคานมาน่ะ
ครับผมใช่
จะให้เด็กคุ้มครองซะแล้ว
ครับผม
โอ้โหนี่มันเป็นการให้เห็นถึงความ อับจนหนทางนะอาจารย์
ใช่ครับอืม
คือถ้าจนตอกจริงๆอ่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะเด็กก็ยังอาศัยเด็ก
ครับ ใช่
ให้เด็กช่วยเนี่ย
คืออาจจะอ่าถ้าอยู่ไปแล้วเอาไปกับฮัสซันใช่ไหมฮัสซันไปหาอุ้มอุ้มไปหานบี
เอออุ้มเด็กไปหน่อยเออเพื่อเป็นสื่อ
นบีได้ใจอ่อนบ้างอะไรประมาณนั้น
ใช่ เห็นเด็กก็อาจจะมีอาจจะอารมณ์ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ
ครับผมอ่าแล้วก็ท่านนบีก็รู้ว่าท่านนบีรักหลานมากด้วยใช่ไหมรักหลาน
ใช่รักหลานมากใช้ใช้หลานเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นชื่อเป็นตัวเชื่อมนะเป็นสิ่งที่เชื่อมนะ
ใช่ครับ อืม ที่จริงจริงๆนี่ย้อนไปนิดถึงว่าช่วงที่ท่านนบีฟัตุฮ์มักกะฮ์นบีบอกว่าอบูซุฟยานให้ต้องให้เกียรติเขาใครอยู่ในบ้านอบูซุฟยานปลอดภัยแต่คนสองคนนบีประกาศ ไม่ไม่อภัยให้
อืม
ท่านอิกริมา ลูกอบูญะฮัล
อ๋อโดนเหรอ
โดนด้วยแต่ท่านท่านอิกริมาก็รับอิสลามนะมารับอิสลามไม่อย่างเป็นเป็นพระซอฮาบะห์ที่
โดนหมายหัว อืม แต่หนีไหมล่ะ
ครับก็หนีหนีไป
หนีสิ
ครับแล้วเสร็จแล้วก็ท่านอบูซุฟยานบอกนบีบอกสองคนเนี่ยเขาเป็นศัตรู ไม่ให้อภัยแต่นบีก็ไม่ได้สั่งให้ทำร้ายเลยไม่ทำอะไรแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นศัตรูนะก็นี่แหละถึงบอกว่าท่านนบียังไม่ให้อภัยแล้วแล้วพวกเราเป็นใคร
อืม ทำอะไรอืม อืม
จะไปให้อภัยยังไง
จะไม่ให้ความปลอดภัยกับท่านได้ไงในเมื่อท่านนบีเนี่ยหมายหัวไว้แล้ว
ใช่ <laughs> ครับครับอืม
อบูซุฟยานรู้สึกมืดบอดไปหมดเลยอาจารย์เอ้ย
ครับ อืมหมดแล้วตอนนี้
มองไปทางไหนก็อับจนหนทางไปหมดืเขาจึงกล่าวกับอาลีบินอบีตอเลบในสภาพที่สิ้นหวังและท้อแท้อย่างมากว่า
<laughs> อ ม อืม อืม
โออบูอัลฮัสซันก็คือท่านอาลีนั่นแหละ
อืมครับผม
ฉันคิดว่าตัวเองกำลังประสบ กับวิกฤตที่รุนแรงมาก
อืม
ได้โปรดแนะนำฉันด้วยเถิดอาลีจึงกล่าวว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดเอื้อประโยชน์ให้แก่
อืม
แก่ท่านได้บ้าง
ครับ
แต่ท่านนั้นเนี่ยเป็นแกนนำของชาวบานีกีนานะ
<laughs> อืมครับผม
นะท่านเนี่ยเป็นผู้นำของ
ครับผม
บานี กีนานะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นตระกูลใหญ่เป็นตระกูล
ตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งแล้วก็สืบกันไปถึงท่านนบีด้วยนะเป็นตระกูลกุเรชด้วย
ท่านนบีนะอ่าคือคือยิ่งใหญ่เนี่ยมันพอตระกูลเนี่ยเวลามันกระจายออกไปเนี่ย
ครับผม
จริงๆมันก็พวกเดียวกันหมดนั่นแหละ
ใช่ก็ทั้งบานูฮาชิมทั้งกินานะกิบินกิลับนะทั้งหมดนะครับผมครับผม
นั่นแหละขึ้นไปยาวไปนั่นแหละ คือท่านอุมัรเองท่านอบูบักรเองเนี่ยถ้าเอาแบบกระจายกันนะ
อืม
ตระกูลเดียวกันหมดเลย
ก็เหมือนกับเป็นเป็น
มันแยกสายออกมา
ใช่ฮะ
มนูฮาชิมแยกมาอันหนึ่งกูเรชมีมนูฮาชิม
ใช่ ใช่แม้กระทั่ง
อ่า
สกอฟีที่ตออิฟก็เป็นเชื้อสายจากกุเรชเช่นกันนะครับบานูฮาชิมเหมือนกันนะครับ
ใช่ นะแล้วก็สายของท่านอุสมานก็ใช่นะอืม
ใช่ใช่ครับอืมครับผม
อ่ะเขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็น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 แกนนำของชาวบานีกีนานะดังนั้นจงขอความคุ้มครองจากเขาเถิด
ครับ ครับ ครับ
จงขอความคุ้มครอง
อืม
จากพวกของเขาเถิดแล้วก็กลับไปที่บ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า กลับไปนู่นไปขอไม่ต้องมาขอทางนี้ไปทุกนู่น
เฮ้ยเผื่อ ไปฮะไปเผื่อเขาจะให้การช่วยเหลือได้ใช่ไหมอืม
เออ เขาก็ถามอีกว่ามันสามารถช่วยได้ใช่ไหม
อืม คือหมดแล้วอ่ะอบูซุฟยานท่านไม่เคย
จริงป่ะเนี่ยแนะนำเนี่ยช่วยได้เหรอ
คือไอ้ความสง่าของท่านน่ะถ้ารู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกว่าโอ้โหตัวเองรู้สึกถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เสียฟอร์มไปเลย
อ่า อืม เสียฟอร์มเสียฟอร์ม
ครับผม
อาลีตอบว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ฉันก็ไม่พบว่ามันจะมีทางใดแล้ว
อืมครับผม
หลังจากนั้นอบูซุฟยานจึงลุกขึ้นกล่าวในมัสยิด
ครับ
บอกว่าโอ้ผู้คนทั้งหลายอันที่จริงฉันได้ขอความคุ้มครองจากผู้ท่าน ทั้งหลายแล้ว
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ขี่อูฐแล้วก็เดินทางกลับไป นะ
ครับ
พวกเขากลับไปถึงเมื่อกลับไปถึงเมืองมักกะฮ์พวกกุเรชก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ
อืม ฮะ
เขาตอบว่าฉันไปหามุฮัมมัดแล้วก็ได้พูดคุยเจรจากับเขา แต่ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขาไม่ได้ตอบอะไรเลยไม่ได้ตอบอะไรไม่พูดอะไรกับฉันเลย
ครับผม
นะและจากนั้นฉันก็ไปหาอบูบักร นะเขาไปหาอบูกุฮาฟะ
อืมครับ
นะหรือท่านอบูบักรนั่นเอง
ครับผม
นะ ก็ไม่มีอะไรดี
ครับผม
แปลว่าก็ไม่มีผลไม่มีอะไรอีกเช่นเดียวกันฉันไปหาอุมัร
ครับผม ก็เช่นกัน
ฉัน ฉันก็พบว่าเขาเป็นศัตรูที่ใกล้ชิดกับเราที่สุด <laughs> เป็นใกล้ชิดที่สุดสำหรับเราแล้ว
จากจากคำพูดของท่านอุมัรเลยนะ
ใช่
โอ้โหครับ
คนที่ชัดเจนเรื่องการเป็นศัตรูเนี่ยคนนี้แหละ
ครับผม
หลังจากนั้นก็ไปหาอาลีบินอบีตอเลบฉันก็พบว่าเขามีจิตใจที่อ่อนโยนที่สุด
ครับ ครับ
และเขาก็ได้แนะนำบางอย่างให้แก่ฉัน
อืม
นะขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดประโยชน์บ้างหรือไม่ อ่า
ครับ
และพวกเขาแล้วก็พวกเขาก็ถามว่า เขาได้แนะนำอะไร ท่านล่ะอ่าอยากรู้ละแนะนำอะไรท่าน
ครับผม ครับ
อบูซุฟยานตอบว่าอาลีแนะนำให้ ฉันเนี่ยขอความคุ้มครองจากพวกคนทั้งหลาย
อืม
และฉันก็จะทำตามเช่นนั้นจริงๆนะพวกเขากล่าวว่าแล้วมุฮัมมัดยอมรับมันหรือไม่
ครับ ครับ
เขาตอบว่าไม่เลย <laughs> พวกเขาจึงกล่าวว่าแย่แล้วชายคนนั้นเพียง เพื่อที่จะล้อเล่นกับเจ้า
อืม
อ่าแต่เขาได้กล่าวว่าขอสาบานต่อเราไม่แน่นอนเพราะฉันเองก็ไม่พบหนทางใดๆนอกจากอันนี้แหละ
ครับ
กลายเป็นเหมือนกับว่า ไอ้ที่บอกว่าไปขอเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็นการล้อเล่นแต่จริงๆเขาก็แนะนำถูกแล้ว
ใช่ใช่
มันก็ไม่มีอ่ะ
วันนี้ยังมีความรู้สึกอ่ะก็ยังมองเป็นเรื่องเรื่องร้ายอยู่นะอ่าประมาณนั้น
เออแต่จริงอบูซุฟยานก็แก้ต่างให้บอกว่า
อืม
ฉันไม่รู้สึกแบบนั้นนะฉันรู้สึกว่ามันไม่มีหนทางจริงๆแหละ
อืม แต่ว่าใจของท่านเริ่มมาแล้วแหละช่วงนั้นใช่ไหมใจเริ่ม
อืม
เริ่มคิดเรื่องอิสลามแล้วแหละประมาณนั้นครับผม
อืม อ่ะคราวนี้ก็สู่เรื่องของการเตรียมทำศึกละแล้วก็ความพยายามปกปิด
ครับผม
ให้เป็นความลับ
อืม ครับผม
อ่าในรายงานของ อัตตบรอนี
ครับ
นะอันนี้เป็นหะดีษนะ
ท่านตบรณีท่านรวบรวมได้ไปเยอะเลยนะเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์
ใช่ระบุว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสั่งให้ท่านหญิงไอชะห์
ครับ ครับ
เตรียมเสบียงให้ท่านสำหรับทำศึกก่อนที่ข่าวคราวการละเมิดสนธิสัญญากุเรชมาถึงสามวัน
อืม ครับอืม
นบีเนี่ยสั่งให้เตรียมเสบียงเนี่ยก่อนที่คนจะมาบอกข่าวว่าพวกนั้นน่ะละเมิดสัญญาสามวันนี่นบีรู้ก่อนแล้ว
ครับ อืม ครับผม ครับผม
โดยไม่มีใครรู้มาก่อน
ครับลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อย่างช้าบอก
ลูกก็ไม่รู้นบีบอกให้เตรียมก็เตรียม เมื่ออบูบักรเข้ามาหาไอชาจึงถามว่าโอ้ลูกสาวของพ่อทำ
ครับผม ครับ
ทำไมต้องเตรียมเช่นตำตัวเต็มอ่าทำไมต้องเตรียมตัวเช่นนี้
ครับผม
นะเธอก็ตอบว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ลูกไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
เอออบูบักรจึงกล่าวว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์มันยังไม่ถึงเวลาทำสงคราม กับชาวผิวเหลืองก็คือโรมัน
ครับผม
อ่าแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการทำอะไรกันแน่
อืม
คือรบ กับโรมันเพิ่งรบไป
ครับผม
แต่ถามว่าจะเตรียม จะเตรียมเสบียงเพื่อไปรบกับโรมันมันไม่น่านะเพราะว่าเพิ่งเสียหายกันไปปะกันไป
อืม อืม มันหนีเตลิดไปขนาดแล้ว
มันหนีตะเลยไปแล้วมันคงเข็ดไปอีกนานแหละ
ครับผม ครับผม
เอ๊ะแล้วเตรียม เตรียมเสบียงอะไรแล้วก็สนธิสัญญาก็ยังมีอยู่นี่
อืม ครับ ครับผม
จะรบกับใครมันไม่มี
ครับ <chuckles>
เนี่ย ก็ไม่รู้จริงๆนะไอชาก็บอกขอสาบานลูกก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน
ครับอืม คือท่านนบีเนี่ยเวลาท่านจะเตรียมอะไรสักอย่างเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยท่านก็จะบางบางทีก็บอกก่อน
อ่าบอก
บางทีก็จะเก็บไว้นะครับแล้วจะบอกทีหลังอะไรอย่างนี้
คือก็บอก
กรณีเช่นกัน
บอกในเวลาที่มันเหมาะสมแหละ
ใช่ครับอืมครับผม
ใช่ไหม จนกระทั่งถึงรุ่งอรุณของวันที่สาม
ครับผม
เวลาเช้าตรู่เลยเนี่ยรุ่งอรุณวันที่สามเนี่ยของการละเมิดสัญญา
ครับผม ครับ
หลังจากนั้นอัมบินซาลิมอันคูซาอีก็เดินทางมาพร้อมกองทหารจำนวนสี่สิบนายมาบอกกับนบีบอกโอ้พระผู้เป็นของฉัน
อืม
นะโอ้พระผู้เป็นของฉัน อันที่จริงได้มาฉันได้มาเรียกร้องต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
นี่ไง
ครับผม
อ่าให้ทำให้บรรดาซอฮาบะห์รู้กันว่า พวกกุเรชได้ละเมิดสัญญา
อืม อืม
ที่ทำกันแล้ว
ก่อนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย
อ่า อะไรนะ
ก่อนที่จะเดินทางเข้ามา
สามวัน
นบีรู้เรื่องรู้ก่อนแล้วเนี่ยครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
รู้ก่อนแล้ว อืม นะนบีรู้ก่อนแล้วแต่คนที่ทำเตรียมอ่ะก็ไม่ได้ถามอะไร
<chuckles> ไม่ได้ถามใช่
เออนี่คืออีกข้อหนึ่งนะว่าเมื่อนบีสั่งอะไรก็ก็ทำ
อืม ใช่ครับผมไม่ไม่อะไรทำไมเมื่อไหร่ไม่นบีบอกอะไรก็
อืม ทำ
ทำนั้นเลย
แล้วคราวนี้สมมติเป็นเราเนาะสมมติเป็นเรานะ
อืมเออ <chuckles> มีข้ออ้างเยอะ
อ่าก็เอาไป เธอวันนี้ทำอาหารสักร้อยชุดนะ
<chuckles> อืม
ทำบุญเลี้ยงไข่วะ
อืมเลี้ยงไข่อะดูดูดูในบ้านก่อน <chuckles> ใจดีจังใจดีจังเลย <laughs>
เออคือคือเราจะไม่ทำแน่นอนเลยไอ้ร้อยชุดเนี่ย
ไม่ทำ
จนกว่าเราจะได้คำตอบว่าทำทำไม
<chuckles> อื
อ่าใช่ไหม
ม <chuckles> อืม
แต่ว่าเนี่ยนำว่าเข้ามาบ้านเนี่ย
ครับผม
ต้องมาต้องมาถามอ่ะเอ้าทำไมเตรียมเยอะขนาดนี้เนี่ย
อืมใช่ใช่
เตรียมของแห้งเตรียมอะไรผมก็ไม่รู้นะบรบสงครามมาก่อนเขาเตรียมอะไรไปกินบ้างนะ
อ่าใช่ ครับผม
ก็คงมีเนื้อเค็มหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
จะมีเนื้อ น่าจะมีนะ
<laughs> ไม่รู้
น่าจะมีนะ
เออเนื้อแพะเนื้อเค็มอะไรกินอะไรก็บ้างผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเป็นอาหารที่
อ่า ครับ ครับผม อืม
ไว้ในสำหรับ
ใช่
ออกรบอ่ะ
ครับเรียกว่าเป็นถนอมอาหาร
ถนอมอาหารแหละ
กินระหว่างเดินทางได้อะไรได้น่าจะเป็นประมาณ
เอ ออย่างอย่างอย่างในสงครามเนี่ยไอ้นี่เขาสำคัญนะขนมปังแห้งอะนะ
อ๋อใช่ใช่ตอนบ้านใส่กระเป๋าไว้
อ่าใส่กระเป๋าขนมปังแห้งเนี่ย
มันจะ อื มครับ
มันมันมันเก็บนานนะตากแดดอ่า
เก็บได้นานครับ
มาถึงก็กัดมันก็คล้ายขนมโก๋ป่ะไม่รู้นะ
<laughs> แต่ว่ากรอบๆแล้วอร่อยแหละเหมือนเหมือนกับโรตีกรอบๆใช่ไหม
เออ ประมาณนั้นนะนะอ่าขนมปังแห้งเนี่ยเนี่ยสำคัญเลย
พกพาง่าย ครับ แล้วก็สะดวกก็คืออินทผลัมอ่าอินทซอฮาบะห์หลายท่านก็พกอินทผลัมไว้
ผาลำ นะอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอ่านะ
ในกระเป๋าไว้ <laughs> ครับผม
มีผาลำมีขนมปังแห้งนะมีลูกเกดพวกเนี้ยมันก็สามารถจะ
อืมครับผม อืมจ้าครับผม
เก็บเก็บได้นาน
อืม ลูกเกดนี่มีโอ้โหนานแล้วนะประมาณว่าที่รู้จักกันเลยลูกเกดเนี่ยองุ่นองุ่นแห้งครับในสมัยท่านนบีก็มีเลยครับผม
อ่า องุ่นแห้ง ครับ ก็ ไม่รู้ก็ทำอ่ะนบีสั่งให้ทำก็ทำก็นั่งคุยกันสองคนน่ะพ่อกับลูก
แล้วก็ไม่ถามด้วย อืมแต่หญิงเช้าก็ไม่ถามแล้วนบีนบีบอกสั่งให้ทำก็ทำ
ไม่ถาม ก็ทำบอกไม่รู้ก็ใครทำก็ทำพ่อก็บอกจะรบอะไรยังไงนะแต่พ่อก็ไม่ไปถามนบีแล้วก็อ้าวทำก็ทำลูก
ครับผม <laughs> ครับ ไม่ไม่ถาม อืม
นะ
นบีว่าไงฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละลูกบอกว่าอย่างนั้นแหละ
ว่างั้นแหละนะ จนกระทั่งผ่านไปสามวันนั่นแหละเพิ่งมาถึงบางอ้อว่าอ๋อพวกนั้นมันละเมิดสัญญา
อืม ครับ
อ่ารู้แล้วจะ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 ไปสู้กับใคร
ครับผม
นะ ก็แล้วหลังจากนั้นก็บูไดก็ตามมาสมทบอีกนะครับนะยิ่งทำให้ข่าวเนี่ยมันได้มีรายละเอียดอีก
ครับผม อืม ครับผม
หลังจากนั้นอบูซุฟยานก็เดินทางตามมาอีกโอ้โห
ไม่ลดละ
นะ
พยายามที่จะมาคือประมาณที่จะมาคือเปลี่ยนแปลงแหละพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วตอนนี้ใจมาสู่อิสลามแล้ว
เออ อืม เอ่อทำให้บรรดาซอฮาบะห์มั่นใจว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนละ
ครับผม
ดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสั่งให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเตรียมออกทำศึกแล้ว
เลย อื
โดยแจ้งว่า
ม
เขาจะเดินทางนะพวกเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปมักกะฮ์
ครับ
หลังจากท่านนบีได้กล่าวแบบนั้นเนี่ยโอ้ท่านรอซูลได้โปรดปกปิดความเคลื่อนไหวในสายตา
ครับผม
นะจากนี้เนี่ยจากสายลับของพวกกุเรชด้วยเถิด
อืม ครับผม
นะจนกว่าเราจะได้บุกพิชิตบ้านเมืองของพวกเขา
ครับผม
นะเพื่อเป็นการปกปิดความเคลื่อนไหวนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งกองกำลังย่อย
อืม ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม
ที่มีกำลังพลจำนวนแปดคนเท่านั้น
อืม
ภายใต้การดูแลของอาบีกอตาดะ
โอ้ท่านอุปกตได้นะซอฮาบะห์
ท่านอบูกอตาดะ
เนี่ยซอฮาบะห์ที่รายงานนบีที่
บินริบอีนะไปยังชาว
อืม
อิตอมนะ
อืมเรารู้จักชื่อละ
ซึ่งอาศัยอยู่ระหว่าง ที่ซีอัลมารวะ
ครับ
กับซีคอชับ
อื
นะ
มครับ
ห่างจากเมืองมะดีนะห์ประมาณสามบุรุษ
อ่า
สามบุรุษก็คือประมาณ หกสิบหกจุดห้า ไมล์
ครับผม
อ่า หกสิบหกจุดห้า กิโลเมตร
ครับผม
ก็ไกลอยู่นะอาจารย์
อืมครับใช่ใช่
เพื่อให้ผู้คนเข้าใจว่าท่านนบีเนี่ยต้องการเดินทาง
ครับผม
มุ่งไปยังทิศนั้น
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหลอกล่อ
เป็นกุศโลบายเลยอ่าวางแผนก่อนอืม
กุศโลบาย สายลับก็บอกแล้วโอ้ยนาทีเดินทางไปทางนู้นทางนู้น
<laughs> แต่ที่ไหนนะ
อ่า
ครับผม
จริงส่งไปแค่แปดคน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกองทัพเดี๋ยวกองใหญ่เดี๋ยวจะไปอีกทางหนึ่ง
อืมครับผมงั้นฝุ่นตลบแหละประมาณนั้นนะโอ้กลัว
ฝุ่นตลบแหละนะแต่ว่าแปดคนเนี่ยอาจจะควบอะไรอะไรนะควบม้าน่าดูเลยนะ
<laughs> ทำทีว่าเยอะใช่ไหมอ่าเป็นเป็นแผนเป็นแผน
ให้ฝุ่นมันเยอะๆหน่อย เอ อเป็นแผนนะคนอาจจะ
แค่เห็นก็กลัวแล้วอ่ะใช่ไหมเห็นก็กลัวแล้วใจใจไม่ดี
อ่า อ่าให้มันไม่ได้ฮึกเหิมหน่อยอ่าเสียงอึกกระทึกคึกโครมหน่อยแต่จริงมีอยู่แปดคน
ครับ ครับผม
จ้ะ
วันค่ำเวลาครับอาจารย์
อ่ะยังมีเรื่องราวตรงนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรอาจารย์นะ
น่าสนใจ ได้และเป็นรายละเอียดน่าสนใจครับ
เดี๋ยว
การพิชิตมักกะฮ์
เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่
ครับผม
ใช้เวลาพอสมควรเนี่ยหลายหน้าเลยนะเรื่องของการพิชิตมักกะ
ใช่ใช่ครับครับ ครับผม อัล
นะครับก็ฝากพี่น้องติดตามแบบละเอียดแบบเนี้ย
ฮัมดุลิลละห์ครับ ครับครับผม
ไปเรื่อยๆนะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณอาจารย์บุญเทพธรรมราเรียงขอบคุณพี่น้องทุกท่านให้การสนับสนุนกับยาตีมด้วยดีเสมอมาขอเราทรงตอบแทนความดีสกีเพิ่มพูนนะครับจากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.